เกิดอุบัติเหตุนะครับรถชนกันแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยยังไม่ชี้ผลคดีว่าใครผิดใครถูกเราเนี่ยจะใช้พรบคู่กรณีรักษาได้ไหมคลิปนี้มีคำตอบครับในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุนะครับรถสองคันมาชนกันเนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ได้ชี้ผลคดีว่าใครผิดใครถูกนะครับ เราเนี่ยจะต้องใช้พรบของรถเราในการรักษาพยาบาลเบื้องต้นก่อนก็คือ สามหมื่น บาทแรกเนี่ยจะต้องใช้พรบรักษาก่อนถ้ารถของเรานะครับไม่มีพรบเนี่ยจะไม่สามารถไปใช้ของคู่กรณีได้นะ สามหมื่น บาทแรกเนี่ยเราจะต้องจ่ายเองนะครับหลังจากนั้นนะครับถึงจะใช้สิทธิ์ที่เรามีได้ยกตัวอย่างเช่นสิทธิ์บัตรทองครับหรือสิทธิ์ข้าราชการอันนี้ไม่เกี่ยวกับประกันสังคมนะถ้าเรามีประกันสังคมเนี่ยใช้ประกันสังคมรักษาได้เลยครับเพราะประกันสังคมเนี่ยเราเป็นคนนำส่งเองต้องแยกกันนะหลายๆเคสนะครับจะมีดราม่าเข้ามาครับตรงนี้ไม่ต้องมาดราม่ากับผมนะ <laughs> ผมเนี่ยแค่บอกให้เพื่อนๆพี่ๆทราบนะครับข้อมูลที่ถูกต้องและหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับชี้ผลคดีแล้วฝ่ายถูกนะครับจะเรียกร้องกับผู้ขับขี่ที่เป็นฝ่ายผิดครับถ้าเขามีพรบหรือมีประกันนะครับก็ให้พรบกับประกันเนี่ยมาจ่ายค่าสินไหมแทนเขาครับเรื่องแบบนี้เราต้องรู้ไว้นะครับเราจะได้ไม่เสียเปรียบเขาขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับด้วยความห่วงใยผมอุดมศักดิ์ประกันภัยถ้าเป็นเรื่องประกันภัยไว้ใจผม